สวัสดีค่ะ เจน แคทนิสพีเจ คลิปนี้นะคะจินจะมาเปิดแพ็คกองกลางมหัศจรรย์ค่ะ เปิดได้สามครั้งนะคะ ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังค่ะ เดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมๆกันเลย อึ๊บ คนแรกจะเป็นใครนะคะ พอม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  คนแรก ห้าดาว เบอร์อะไร เบอร์สิบสามนะคะ อารอนมอย คนแรกได้อารอนมอยนะคะ ก็ ยังเกลือนะคะ ไปลุ้นอีกสองครั้งค่ะ ครั้งที่สอง มาขอปังๆค่ะ จะเป็นใคร ปรึ้งห้าดาว เบอร์อะไร เบอร์ ยี่สิบนะคะ อ่า มิลินโควิดซาวิดค่ะ ไปครั้งสุดท้ายค่ะ ครั้งสุดท้าย มับกดเลยแล้วกัน จะเป็นใคร พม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  ห้าดาว เบอร์ เบอร์สิบนะคะ อ่า อีเล็กเซนนะคะ เปิดเสร็จเรียบร้อยค่ะสามครั้งนะคะ ถือว่าเกลือหนึ่งคุ้มสองนะคะ เนี่ย ก็โอเคค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแคทนิดด้วยนะคะ บ๊ายบาย